DropShip คืออะไร DropShip ก็คือการนำสินค้าของคนอื่นมาขายแบบไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องถ่ายรูป ไม่ต้องคิดรายละเอียดสินค้า และไม่ต้องแพ็คสินค้าส่งลูกค้าเอง เพราะสิ่งเหล่านี้ทางผู้ผลิตและเว็บไซต์ที่เขาทำ DropShip เขาจะทำให้เราเองหมดทุกอย่าง เพียงแค่คุณนำรูปแล้วก็รายละเอียดมาตั้งราคาขาย แล้วก็บวกกำไรตามที่คุณต้องการ หลังจากขายได้ คุณก็แจ้งชื่อที่อยู่ของลูกค้ากับผู้ผลิต เขาก็จะทำการแพ็คสินค้าแล้วก็ส่งสินค้าให้กับลูกค้าคุณ แค่นี้คุณก็ได้เงินแล้ว โดยที่คุณไม่ต้องเสียเวลามานั่งห่อของเอง ไม่ต้องเสียเวลาไปไปรษณีย์ แค่มีมือถือหรือแท็บเล็ตนะ หรือไม่ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ อ๋ออย่าลืมสัญญาณ Wi-Fi แค่คุณมีแค่นี้คุณก็ทำงานที่บ้านได้แล้ว และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการหาเงินบนโลกออนไลน์ แบบไม่ต้องลงทุน และพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ